ราชวดีหน่อยครับ
เย้ ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมส่งสัญญาณนะครับ
อย่าลืมส่งสัญญาณนะจ๊ะ
อย่าลืมส่งสัญญาณด้วยเนาะนะคะ
แล้วขอเสียงคนดูบ้างได้ไหม
ได้เลยครับพี่ออสฮะ
นั้นน้องเจมส์เชิญเลยครับ
ได้ครับขอเสียงคนดูทุกคนรอบสนามเลยเลย สุดยอดนะครับแสนคนที่อยู่ตรงนี้นี่ทุกคน
แสนคนที่อยู่ที่หอวังกับอีกหนึ่งล้านคนที่รับชมผ่าน
เยอะมากครับ
Facebook Live ของโรงเรียนหอวังครับพี่
โอ้โห
ใช่แล้วครับ
เจมส์
นี่โรงเรียนเราฮอตขนาดนั้นเลยเหรอฮะโอ้โห
ฮอตมากครับตอนนี้ยิ่งใหญ่ในย่านห้าแยกอ่าห้าแยกลาดพร้าว
พี่พี่พี่
กลัวกลัวฝุ่นแย่งที่
กลัวฝนตกกลัวฝนตก
กลัวฝนตกต้องรีบ
ครับผมถ้าพร้อมแล้วส่งสัญญาณด้วยนะฮะ
ราชาวดีพร้อมไหมครับ พร้อมครับเริ่มจับเวลานะครับ
ครับผมนั่นขอเสียงปรบมือให้กับคณะ
ราชวดี
ราชาวดี
เอ๊
ขอเสียงปรบมือให้กับคณะ ราชาวดี
คณะราชาวดีใช้เวลาไปทั้งสิ้น แปด นาที สามสิบเอ็ด วินาทีนะครับ
ตอนนี้ไม่ใช่แค่เสือที่ตายเท่านั้น แต่ตอนนี้รายงานสดจากโต๊ะคณะกรรมการกรรมการตายหมดแล้ว ไม่รู้ต้องตัดสินยังไงแล้ว
ตายเรียบร้อยแล้วค่ะหายใจไม่ออกแล้วค่ะ
ตอนนี้ ขอเครื่องกรองอากาศนิดนึง
อ่าพี่ยอดสังเกตไหมครับว่าคณะราชาวดีเนี่ยเขานับเลขได้ถูกต้อง
ครับผม
แล้วตอนนี้นะครับหมาป่าจะมากัดอีกแล้วหรือเปล่าครับ
ถูก เพราะว่าอะไร
อ้าว
มาแล้ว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 
ฉีดยายัง
<laughs> ฉีดวัคซีนหรือยัง
ก่อนนะ ขอเป็นไฟเซอร์ก่อนนะ
เออ
เออเก่งมากลูกเก่งมาก
พี่ยอดสังเกตไหมว่า
ครับผม